งานเมื่อไหร่เราจะได้แฝงตัวเข้าไปในนั้นดู
ได้ครับพี่ได้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่ครับ นี่ก็มาเรียนเสนอท่านที่ดี
ครับผมมาเป็น stand up
อันนี้ก็มีเรื่องเณรคำเข้ามาเหมือนกัน
หลังจากที่ภาคประชาชนนะคะได้มาร้องเรียนต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วศูนย์บริหารคดีค่ะได้นำข้อร้องเรียนดังกล่าวนั้นไปวิเคราะห์นะคะว่าข้อร้องเรียนนั้นสามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการของคดีพิเศษได้หรือไม่ค่ะ ขณะเดียวกันสำนักคดีเทคโนโลยีนะคะก็ได้มีการป้องกันในเชิงลึกด้วยเช่นเดียวกันทั้งสองท่านนี้มาพบท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะเพื่อที่จะนำเรียนท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษว่าข้อมูลของทั้งสองสำนักนั้นจะเข้าสู่เป็นคดีพิเศษได้หรือไม่ค่ะ
กราบเรียนท่านครับเรื่องนี้ก็มี เป็นประชาชนที่อยู่ในเรื่องของเครือข่ายของศูนย์เครือข่ายของ DSI เราครับได้ยื่นเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่มีข่าวเรื่องของหลวงพ่อเณรคำ นะครับกระทำการที่ไม่เหมาะสมโดยมีการไปโพสต์ข้อความว่า ทำนองว่าเป็นเรื่องที่มีองค์อินมาเข้านิมิตให้สร้างพระแก้วมรกตองค์ใหญ่นะครับแล้วก็นำข้อมูลเนี่ยเข้าสู่ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่ง หลังจากที่ได้นำกราบเรียนท่านเบื้องต้นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนแล้วก็เป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจทางสปภ.ก็เลยได้รับเรื่องแล้วก็มีการประชุมหารือกันในส่วนของผู้อำนวยการส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับก็มีความเห็นกราบเรียนท่านอย่างนี้ครับว่าหนึ่งก็คือเรื่องนี้ในชั้นต้นเนี่ยมองว่าอาจจะเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา 14 กรณีนำเข้าข้อมูลที่อาจจะมีผลกระทบนะครับต่อเรื่องความมั่นคงแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นข้อความเป็นเท็จนะครับซึ่งมีประกาศกำหนดรายละเอียดคดีพิเศษที่ DSI เรามีหน้าที่รับผิดชอบอยู่ด้วยส่วนหนึ่ง นะครับก็เลยมาพิจารณาต่อไปว่าหน่วยงานไหนที่ควรจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบบ้างนะครับก็มีความเห็นเป็น2ส่วนโดยส่วนแรกนี่เห็นว่าเรื่องนี้เป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายคอมพิวเตอร์จะเป็นส่วนหนึ่ง ก็เห็นว่าน่าจะเป็นสำนักคดีเทคโนโลยีเป็นผู้รับผิดชอบแต่ว่าในเสียงส่วนใหญ่เนี่ยก็มีความเห็นว่าความผิดนี้เป็นประตูแค่ช่องทางเข้าเท่านั้นเองแต่โดยเนื้อหาเนื้อแท้แล้วเนี่ยมันเป็นความผิดอย่างอื่นอยู่ด้วยเช่นความผิดเกี่ยวกับเรื่องเพศหรือเรื่องอื่นๆก็เลยคิดว่ามันมีผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยเนี่ยเพราะเกี่ยวกับวงการศาสนาก็เลยเห็นว่าควรที่จะให้ทางสำนักคดีความมั่นคงเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบนะครับก็มีการประชุมหารือกันในที่ประชุมก็มีความเห็นว่าควรจะนำกราบเรียนท่านว่าน่าจะเสนอให้สำนักคดีความมั่นคงเป็นผู้รับผิดชอบก็เลยได้ทำความเห็นตามระเบียบกรมว่าด้วยการบริหารงานคดีพิเศษขึ้นมากราบเรียนท่าน
ผมว่าเรื่อง
โดย ย่อ
นี้มันมีความสำคัญอยู่2ประเด็นนะประเด็นแรกที่เราจะต้อง พิจารณาให้เรียบร้อยก็คือว่า มูลกรณีเนี่ยมันเข้าข่ายเป็นความผิด ในคดีพิเศษหรือไม่
ครับ
นะครับเพราะว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เนี่ยเราทำเฉพาะคดีพิเศษถ้าเป็นคดีปกติทั่วไปก็จะเป็นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ ครับ
นะครับก็ผมได้ยินเรื่องนี้มาพอสมควรนะครับแล้วก็มีข่าวทางหนังสือพิมพ์นะครับโดยเฉพาะ พี่น้องประชาชนที่เป็น partner หรือว่าเป็นสมาชิกของศูนย์เครือข่ายพันธมิตรภาคประชาชนของเราเนี่ยได้ร้องเรียนมามากที่ผมก็มีนะครับว่า มีพระภิกษุสงฆ์หลายรูปนะครับโดยเฉพาะรูปนี้นะครับคือพระเณรคำเนี่ยนะครับก็ น่าจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดยเฉพาะที่ท่านผอ.สรุปมาว่าการโพสต์ข้อความลงไปใน Facebook ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับว่า ได้ไปเฝ้าพระอินทร์อะไรมาแล้วท่านมอบหมายให้มาสร้างพระแก้วมรกตทองคำอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเท็จนะครับก็ชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็กฎหมายตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เนี่ยเขากำหนดเป็นความผิดเมื่อกำหนดเป็นความผิดเนี่ย มันก็เป็นคดีที่ DSI ต้องรับผิดชอบเพราะว่าความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นบัญชีแนบท้ายของ DSI นะครับก็เป็นเรื่องของเราถามว่าเป็นเรื่องสำคัญไหมสำคัญแน่นะครับเพราะว่ากำลัง มีปัญหากันทั่วทุกหย่อมหญ้านะครับแล้วก็ มันก็เป็นเรื่องที่บ่อนทำลายต่อศาสนานะครับคงไม่ใช่ว่าทำให้ศาสนาเสื่อมแต่ว่าเราต้องจัดการในฐานะหน่วยบังคับใช้กฎหมายเนี่ยไม่ให้มีการกระทำผิดกฎหมายเช่นนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของเราโดยตรงแล้วก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ ศูนย์เครือข่ายพันธมิตรและก็ภาคประชาชนทั้งหลายเนี่ย ที่เป็น partner หรือเป็นสมาชิกเราเนี่ย คอยจับตาเฝ้าระวังเรื่องนี้อันนี้เขาร้องมาจากที่เกิดเหตุเลยใช่ไหม
ครับครับ
นะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ดีอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับก็ชัดเจนละตามที่ท่านผอ.สรุปว่ามันเป็นความผิดที่เราต้องรับผิดชอบเป็นคดีพิเศษ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะมอบหมายให้หน่วยงานไหนของเรารับผิดชอบ
ครับ
นะครับผมก็เห็นด้วยนะกับความเห็นส่วนมากที่เสนอมาว่าควรจะเป็นสำนักคดีความมั่นคงนะครับแม้ว่าเราจะมีสำนักคดีความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเพียงความผิดเบื้องต้นเพราะจริงๆแล้วมันก็จะมีทั้งเรื่อง การฉ้อโกงนะครับเป็นเรื่องใหญ่เลยเรื่องฉ้อโกงให้ คนที่เลื่อมใสในพุทธศาสนาเนี่ยไปบริจาคเงินทองมากมายแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็ผมทราบว่ามีความผิดเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับเรื่อง การล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงอะไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คงเหมาะสมแล้วที่หลายๆเรื่องจะรวมให้สำนักคดีความมั่นคงรับผิดชอบก็เอาเป็นว่าผมเห็นพ้องด้วยแล้วกันนะครับจะเสนอเลยใช่ไหมครับ
ขออนุญาตกราบเรียนท่านเลย
ผมสั่ง2ประการนะครับประการที่1อนุมัติให้ทำการสอบสวนเป็นคดีพิเศษตามเสนอแล้วก็ประการที่2มอบสำนักคดีความมั่นคงรับผิดชอบ
ครับ
นะครับเรียบร้อยนะ
ครับ
ขอบคุณท่านผอ.มากครับครับ
อันนี้ของผมเรียบร้อยครับครับ
สำหรับของผมเนี่ยนะฮะเราได้มีมอนิเตอร์เกี่ยวกับหน้าเว็บไซต์ แล้วปรากฏว่า เว็บไซต์นึงมีเว็บไซต์หนึ่งคือเว็บไซต์ Standard Morgan เนี่ยนะครับ มีการลงทุน แล้วก็มีให้ดอกเบี้ยสูง ผลประกอบการสูง แล้วก็มีเราเข้าไปเช็คนะฮะที่หน้าเว็บไซต์นั้นได้ความว่า เป็นเว็บไซต์ที่ไม่ได้รับอนุญาตจากกลต.เพราะฉะนั้นมันผิดกฎหมาย
อืม
อันดับแรกคือผิดกฎหมายกลต.
ครับ
แล้วก็มีการตรวจสอบไปอีกว่าเว็บไซต์นี้ที่เขาโฆษณาบอกว่ามีเปิดมาตั้ง35ปีแล้วแต่ปรากฏว่าพอดู เซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ยเพิ่งจดทะเบียนแค่ปีเดียวเอง
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วแล้วมีประชาชนหลงเชื่อเข้าไป ลงทุนจำนวนมากนะฮะแล้วก็มีมูลค่ามหาศาลค่อนข้างที่เบื้องต้นนี่เราตรวจสอบได้ประมาณ500 ล้านนะครับ
อืม
ครับ ก็อยากจะกราบเรียนท่านว่าจะขอรับเป็นคดีสืบก่อน
ครับทำการสืบสวนก่อนนะ
นะครับ สืบสวนก่อนครับ
ครับก็ชัดเจนครับเพราะว่าท่านรองผู้บัญชาการสำนักได้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นเว็บไซต์ที่เปิดในเรื่องการชักชวนลงทุนโดย คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.เนี่ยไม่ได้อนุญาตเมื่อไม่ได้อนุญาตก็ผิดกฎหมายแน่นอนแล้วก็มีคนหลงเชื่อด้วยยังไม่ทันไรเลยก็เสียเงินเสียทองไปประมาณ500ล้านบาทแล้วนะครับเราในฐานะหน่วยบังคับใช้กฎหมายก็ต้องดำเนินการนะครับ เรื่องนี้ผมก็คงจะสั่งอนุมัติให้ทำการ
ขออนุญาตครับ
สืบสวนตามที่ท่านรองผบ.ขอนะครับ ผมสั่งว่าอนุมัติให้ทำการสืบสวนตามเสนอนะครับก็ เป็นการประมวลเรื่องเพราะว่าการแจ้งเบาะแสของภาคประชาชนมาเหมือนกันเพียงแต่ว่าทางนี้เนี่ยชัดเจนแล้วก็ขอเป็นคดีพิเศษเลยส่วนทางนี้ก็ขอสืบสวนก่อน
ครับผม
นะครับเมื่อสืบสวนแล้วได้ผลประการใดก็อาจจะมาขอเป็น ทำการสอบสวนเป็นคดีอีกทีหนึ่งนะครับครับขอบคุณมากนะครับก็ดำเนินการต่อเลยแล้วกันนะครับครับ
นี่เดี๋ยวผมก็จะรีบมีหนังสือแจ้งให้ทางสำนักคดีความมั่นคงเขารีบไปดำเนินการสอบสวน
ครับนอกจากแจ้งให้ทางหน่วยของเราทราบแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเราจะต้องแจ้งให้ พันธมิตรภาคประชาชนของเรานะเครือข่ายของเราที่ได้มาแจ้งเบาะแสแล้วก็เป็นหูเป็นตาให้เราได้ทราบว่าเราลงมือทำงานเรื่องนี้แล้วก็จะได้รับความร่วมมือจากเขาต่อไปนะครับก็ ผมคิดว่าคนที่น่าขอบคุณเนี่ยก็คือภาคประชาชนที่เฝ้าระวังแล้ว ก็ชี้เป้าหรือให้เบาะแสเราสำคัญนะครับก็ถือว่าเจ้าของประเทศนี้เจ้าของภาษีอากร ของกรมเราเนี่ยนะครับได้ช่วยทำให้งานของเรากระชับขึ้นแล้วก็สำเร็จผลเร็วขึ้นผมฝากพวกเรา ขอบคุณในนามของกรมกับพันธมิตรภาคประชาชนทั้งสองรายด้วยแล้วกันนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เราได้จากการทำงาน เราทำงานมาระยะหนึ่งแล้ว นะครับ สิ่งที่เราได้มา จะต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ หรือสิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันเพียงพอแล้ว อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทาง ศูนย์ข้อมูลและการวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของทางเรียนคำตัวญาติพี่น้อง นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ บุคคลที่เกี่ยวข้อง บริษัท ที่เข้าไปทำนิติกรรม กับตัววัด กับตัวเณรคำ อยู่ในชาร์ตแผ่นนี้แล้ว ครับข้อมูลอื่นๆที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะครับก็คือหมายเลขบัญชี ซึ่งผมคิดว่าเราได้มาเนี้ยยังไม่เพียงพอหรอก ผมอยากรู้ว่า สาขาวัดต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ย มีที่มาของการไปสร้างวัดอย่างไรเกี่ยวข้องกับเงินที่ได้จากการโฆษณา ตามเว็บไซต์ต่างๆเรามีรายละเอียด ครับณวันนี้เรายังไม่ได้ฟรีซเรายังไม่ได้บล็อกเราต้องการให้ข้อมูลเหล่านี้มันเคลื่อนไหวเราอยากเห็นความเคลื่อนไหวของ กลุ่มของเณรคำซึ่งใช้เว็บไซต์ใช้อินเทอร์เน็ต ในการชวนเชื่ออีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะมอบให้ทีมสืบสวนเนี่ยลองไปค้นหาก็คือ หนังสือ ที่มีการกล่าวอ้างว่าตัวเณรคำเนี่ยเป็นผู้แต่งหนังสือฉบับเหล่านี้ขึ้นมา เขาเป็นผู้แต่งจริงหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้มันกระจายไปหมดแล้ว ทุกคนเชื่อ ทุกคนได้อ่านทุกคนได้ฟัง จากการโฆษณาชวนเชื่อตั้งหลายๆอย่าง อย่างที่ผมนำเรียนนะครับทางเว็บไซต์ ที่วัดของเขาเองที่วัดสาขา หนังสือต่างๆปากต่อปาก มีเงินจำนวนมาก เงินจำนวนนี้มาจากไหน แล้วที่สำคัญที่ผมอยากรู้ก็คือมันไปไหน ผมกำหนดประเด็นได้อย่างนี้นะครับเพื่อให้ท่านเข้าใจ ตรงกัน กำหนดประเด็นในการทำงานผมจะเอายกกรอบของกฎหมายมาให้ท่านเห็นนะครับกระทำชำเรา กับพรากผู้เยาว์นะครับ ข้อหาทั้งสองอันเนี้ย นะ จะไปด้วยกันนะครับ ทำไมถึงหยิบยกประเด็นนี้ครับ คุณอังสเกตและผมได้ลงไปในพื้นที่ได้สอบข้อมูลเบื้องต้นข้อมูลชัดขอพร้อมที่จะตรวจ DNA เราก็ได้ไปประชุม หารือร่วมกับทางนิติวิทยาศาสตร์ที่จะทำงานเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดมีหลักฐานพอเพียงไหมฮะ
น่าจะชัดเจนนะแล้วก็คำให้การก็มีพยานบุคคลที่สอดรับด้วย
พ่อแม่แม่ของเด็กยืนยันไหมครับ
ยืนยันว่ามีความสัมพันธ์กับเณรคำ
ครับนอกจากนี้มีพยานอื่นๆอีกไหม
ก็มีตัวของผู้ปกครองนะฮะก็คือยาย
ครับ
ก็ยืนยันเหมือนกันว่าเณรคำกับหลานก็คือตัวแม่เนี่ยมีความสัมพันธ์กัน
ตัวพยานเนี่ยได้นำเราไปชี้ที่เกิดเหตุไหม
ครับก็พาไปที่ที่เกิดเหตุตั้งแต่ซึ่งมีความสัมพันธ์กันที่ไหนแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเป็นลำดับ 3-4 แห่งก็
ชัดเจนไหม
ชัดเจนฮะ
พยานแต่น่าจะแต่งเรื่องขึ้นมาไหม
ดูแล้วไม่สอดคล้องกันหมดน่าเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง
ประเด็นต่อไปก็เกี่ยวกับเรื่องประเด็นของเรื่องการ ฉ้อโกงนะครับผมสอบถามคุณ ทวีวัฒน์ผอ.ทวีวัฒน์นิดนึงว่าเขากล่าวอ้างว่าอย่างไรบ้างในประเด็นที่การสร้างพระแก้วมรกตสร้างด้วยอะไรสร้างอย่างไรและโบสถ์สร้างอย่างไรและสร้างจริงไหม
มีพยาน ที่มีการกล่าวอ้างเรื่องการโอนเงินเข้าบัญชี ว่าหลงเชื่อว่ามีการก่อสร้างจริงก็คือวิหาร แล้วก็มีคนหลงเชื่อโอนเงินเข้าบัญชีตามที่ปรากฏเป็นเว็บไซต์ด้วยแล้วเนี่ยนะฮะ
หลงเชื่อเนี่ยหลงเชื่อเรื่องการสร้างพระแก้วหลงเชื่อเรื่องสร้างวิหารหลงเชื่อเรื่องไปพบกับพระอินทร์
ด้วยการสร้างวิหาร หลงเชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ไปเฝ้าพระอินทร์แล้วก็
นะครับ ครับ
หลงเชื่อว่ามีการดำเนินการจะก่อสร้างพวกนี้จริงโอนเงินเข้าบัญชีจริงซึ่งโดยหลักการและข้อเท็จจริงที่ไปสอบในพื้นที่มาแล้วเนี่ยไม่มีการสร้างวิหารตรงนี้เลย
เราอยากจะพิสูจน์ว่า เมื่อมีการหลงเชื่อแล้วมีการโอนเงินเข้าบัญชีใครแล้วมันเกิดการยักย้ายถ่ายเทสุดท้ายเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงสภาพทรัพย์สินเงื่อนไขเหล่านี้มันจะเข้าข้อสุดท้ายที่เราต้องพิสูจน์ต่อไปคือเป็นเรื่องการฟอกเงินหรือไม่ ครับ เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องทำ ครับทีมสอบสวนจะต้องเข้าใจประเด็นเหล่านี้ นะครับเพราะเป็นข้อเท็จจริงเหล่านี้นะครับที่ผมคิดว่าทางเราจะต้องเข้าใจร่วมกันและจะต้องทำข้อเท็จจริงเรื่องนี้ให้ปรากฏโดยเร็ว
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทางฝ่ายเลขา ช่วยนำเสนอสักนิดหนึ่งผลการสืบสวนเป็นยังไงนะครับ
เราได้ทำการสืบโดยการเก็บจากหน้าเว็บไซต์ แล้วก็หาพยานหลักฐาน ส่วนใหญ่ก็หาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะโดยให้น้องให้หมูเขาเป็นคนสืบเดี๋ยวหมูเขาจะเป็นคน present ให้นะคะ
ถ้าเป็นการกองทุนระดับนี้นะฮะเขาควรจะเปิดเผยข้อมูลการจดทะเบียนที่ชัดเจนนะฮะระบุกันว่าเป็นบริษัทอะไรตั้งอยู่ที่ไหนชัดเจน แต่อันนี้กรณี